งานช่วยกันตอน งานที่เราติดได้ฟังเห็นไหม มาร่างกาย
มานะครับเกมกำลังจะเริ่มนะฮะระหว่างทีมทรัพย์บูรพา ในฝั่งผู้บรรยาย ก็เป็นทีมที่น่าจะมาจากพะเยานะครับมาจากพะเยาอาวุโสพะเยาฮะก็นำซ้ายโดยนำทีมโดยตำแหน่งซ้ายนะครับพี่สุวรรณำนะครับ สุวรรณามนะฮะ แล้วก็ตำแหน่งแบ็คผมจำไม่ได้นะครับ พี่เขาเป็นคนพิโลกเนี่ยนะฮะแล้วก็ ไปมีครอบครัวอยู่พะเยา พบกับทีมเสือดำใจเกินร้อยในฝั่งตรงข้ามนำทีมโดยตำแหน่งแบ็คนะฮะพี่เสือดำนะครับ ทีมสารวัตรพระเนาะอ๋อครับพี่ดำ พี่อ้น พี่ดำก็ตอบมาว่าเขามาเล่นทีมสารวัตรพระสมัครมาแล้วมั้ง เขาบอกเขามาเล่นทีมสารวัตรพระสมัครมาแล้วมั้ง
อ๋อสารวัตรพระไหน
สารวัตรพระอ่ะ
อ๋อมาแล้ว
อ๋อครับพี่ดำพี่อ้นบอกว่ารับทราบแล้วครับ
เจ็บรับด้วยเจ็บรับรางวัลเลย เออมีแดง
อ๋อเออใช่ขอบคุณมากครับสมภารคุณพี่สมภาร แบ็คพี่แดงเนาะพี่แดงพี่แดงที่นามสกุลสรลำใช่แล้วใช่แล้ว อืม คือผมจำพี่เขาได้ว่าคนพิโลกแล้วไม่ได้ครอบครัวอยู่พะเยา แต่แต่จำชื่อไม่ได้เนาะ อ่า พี่แดงสรลำ
เดี๋ยววิ่งเดี๋ยววิ่งมา
ขอบคุณมากครับขอบคุณสำหรับข้อมูลทางบ้านนะครับเพราะว่าผมเองก็บางทีพอนักกีฬาเยอะๆก็จำไม่หมดนะครับ
บ้านู่นบ้านี่อีก แพ้เพราะไม่ได้เล่นของยางอะไร
โหแต้มตอนนี้เสือดำตามอยู่หนึ่งต่อสามครับ เสิร์ฟมาที่ช่องกลางพี่แดงเปิดไม่หลุดชงลูกนี้ตีหัวข้ามไปพี่ดำเกี่ยวด้วยอีเนียงพี่หมาเมืองลังชงมาล้นมาตีหัวจังหวะเดียวยังเกี่ยวได้อยู่ชงอีกทีนึงยังไงแปรข้ามมาแล้วชงเองเล่นเองไหมล้นไปล้นไปล้นมาล้นกันยังไงเกี่ยวกันไปเกี่ยวกันมาเอาอาศัยประสบการณ์เหนียวแน่นกันเหลือเกินยังไงยังติดบล็อกอยู่โอ้โห สุดท้ายแล้วกลายเป็นแต้มของทีมเสือดำโอ้อาแล้วครับก็ ก็สนุกในเวทในเวทในวัยหกสิบอัพนะครับ ในวันนี้เป็นประเภทหกสิบอัพนะฮะ ก็ถือว่ายังแข็งแรง กันทุกทีมเลยนะครับ ไม่ธรรมดานะฮะหกสิบเล่นได้ขนาดนี้ไม่ธรรมดาครับ เอาละฮะ ลูกนี้สันล็อกแต้มให้ทีมเสือดำ ตอนนี้ สุภาพรักวงฤทธิ์ยังไม่ได้ลงสนามนะครับข้าวไปสองกล่องแล้วฮะ <laughs> ใครที่จะให้ไปเล่น พิจารณาดีๆนะครับ
ก็ที่บ้านก็กินด้วย ชอบชอบผมมาก
<laughs>
ชอบผมเยี่ยมมาก
เสิร์ฟไปที่หน้าขวายังได้อยู่พี่หมาเมืองลังชงนิ่งๆสันลูกนี้ข้ามมาแล้วซับบูรพาตีหัวข้ามไปพี่หมาเมืองลังชงอีกทีหนึ่งเออจาหนุ่มครับไอ้ที่มาเต้นหน้าจอนี่จาหนุ่มนะฮะ
ใส่เสื้อสองชุดเลยมาแล้ว
ฮะ
ใส่เสื้อสองชุดเลย
เออเล่นสอง
เงินรางวัลไม่ต้อง
เล่นสองประเภท
รับมาแล้ว รับมากกว่าเงินรางวัลเนี่ย
เอา
รับมาแล้วพุทธกาจะขึ้นรถไฟยี่สิบห้าบาทมาเลยนะ เนี่ยบอกเอารถยนต์ไปเฮ้ย
เตรียมเกิน
เกือบตกรอบก่อน
ตลอดเนี่ยต้องสองอย่างเลย ต้องสองชุดเลย
เดี๋ยวก็เจอรุ่นร้อยร่วม ไม่เชื่อเลยคนไม่เชื่อเอาไหมมีไฟรวมป่ะ
พี่เสือดำเสิร์ฟลูกนี้มา กรรมการบอกว่าดีนะครับเอาละครับเป็นแต้มของทีมเสือดำ จากเชียงใหม่นะครับ ปฏิพัฒน์ทองสอจากกายสวัสดีครับสวัสดีครับ
สนามที่สามนะครับสีสำโรงกับลาดเมืองเป้านะครับ
หาเจออาจารย์กล้า
เปลี่ยนมาทางทรัพย์บูรพาจะได้เสิร์ฟโดยพี่แดงสรลำ
อาวุโสนะครับสีสำโรงกับลาดเมืองเป้า
เกี่ยวด้วยอีเนียง โอ้สุดยอดครับ แต่ว่าจังหวะแก้ไขลูกนี้ไม่ทัน
ได้มาแดกถึงบ่อย เออถ้าแดงแดงแดงยักษ์หรือแดงยอดเงินมันจะรับได้ อย่าไปรักก็
เอานะฮะแต้มตอนนี้อยู่ที่ห้าเท่า โอ้ถือว่าเกมเบียดเสียดคู่คี่ครับในรอบนี้เป็นรอบแปดเข้าสี่ครับใครชนะนั่นหมายความว่าได้เข้ารอบสี่ทีมสุดท้าย
แพ้ตัวหมาหมาแพ้ตัวไหม
มี ใครชนะ เข้ารอบสี่ทีมสุดท้ายมีรางวัลติดไม้ติดมือแน่นอน
สามทีม
ฮะ
เหลืออีกสามทีมได้
งานงานเมื่อไหร่วัน
วันที่หนึ่งพฤศจิกา
อ๋อวันที่หนึ่ง
หกสิบคนอ่ะ
หกสิบล้วนฝากด้วยนะครับฝากพี่ๆน้องทางบ้านด้วยนะฮะ
หน้าไม่เล่น
ในประเภทอาวุโสหกสิบอัพนะครับตอนนี้วันที่หนึ่งพฤศจิกางานที่ พี่อ้นสุภาพจัด อาวุโสหกสิบอัพนะครับตอนนี้ยังว่างอยู่อีกสามทีมนะฮะ พี่ๆน้องๆทางบ้านท่านใดสนใจ สมัครมาได้นะครับ
ถ้าใครหลอกปีนี้ปีหน้าเปลี่ยนเป็นลิ้น
ฮะ
ปีหน้าสองหมื่น
ครับ ก็พี่อ้นจะจัดหกสิบอีกสองปีนะฮะปีหน้าอีกปีหนึ่งถ้าปีถัดไปพี่อ้นจะขยับเป็นหกสิบเอ็ดนะครับ
เขาจะแบงแล้วเนี่ย
เพราะว่า
เขาแบงเลย
อีกสองปีจ่าหนุ่มหกสิบพี่อ้นจะจัดหกสิบเอ็ดนะฮะ
ครับ เป็นการแข่งขันระหว่างทีมลาบเมืองพร้าวพบกับทีมศรีสำโรง เซตที่หนึ่งลาบเมืองพร้าว
แดงไม่น่าตาย
เป็นฝ่ายส่งลูกเล่นที่พร้อมลงสนามครับ
ขาซ้าย ทำขาขาดลงไป
สวัสดีน้องเกียรติไปรษณีย์ด้วยนะครับเอาละฮะ โอ้แต้มตอนนี้เสมอกันอยู่ครับ พี่ดำเสิร์ฟมาช่องขวาเบาๆเรียบร้อยครับ
แดง แดง
พี่กบ พี่กบ
ส่วนทีมพร้อมเล่น ศูนย์ศูนย์
พี่กบสมัครสมัครการที่ผมยัง
ไม่รู้ว่ามา โอ้โห
แต่มีปัญหาโทษโทษโทษ
ไม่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 ผมไม่รู้ว่าพี่กบมา
พี่สวัสดี
ลาบเมืองพร้าว
ครับผม
สมัครสุโขทัยสมัครยัง
ได้
สุโขทัยสมัครยัง
ฮะ
สุโขทัยสมัคร
ผมไทยผมถอนผมไม่ได้ไปเพราะอะไร งานบ้านมาดี
ส่งทีมอะไรมา
ยังไม่ถูกไม่ได้ไปได้แดงไง
อ๋อมาเล่น
ศูนย์หนึ่ง
ก็เชียงรายก็เล่นได้นะตั้งหลายตัวนะ ไปพี่พี่เนียงนะ
ที่ยังไงผ่าตา แล้วงานไอ้นั่นมีงานกินปลา
งานกินปลาบ้านกงต้องรอจะนิด
สองศูนย์
อย่างเดียวเนี่ย
งานงานนั่นได้ไป
ช่วงปลายปีมั้งงานกินปลา
ไปเยี่ยมบ้านพอดี
พฤศจิกาหรือ ธันวา
เสียครับศรีสำโรงได้แต้ม
เฮ้ยแต่วันนั้นจันนิดแกโทรมาหาพี่แกจะกลับไวๆเนี่ยเดือนหน้านี่ว่ามันที่เท่าไหร่เลย
หนึ่งสอง
จันนิดอะ เอา วันที่เท่าไหร่นะไอ้ที่ลืมกากบาทแกบอกวันที่ยี่สิบหรือ อะไรสักอย่างนี่เดือนหน้าเนี่ยแกจะกลับ
ศรีสำโรงได้แต้ม
แกกำลังออกเหลี่ยมอยู่อะ สวัสดีพี่ยุ้ยบางยี่ขันด้วยนะครับ
คนก้นยุ้ยตึง
สอง
ป้นยุ้ยจึง
ปีสามห้าสามหก ก้นยุ้ยตึง
พี่พี่พี่ยุ้ยก็หกสิบแล้วเนาะ
ไม่ไม่แต่ก่อนยืนด้วยกัน
ไม่ไม่จะสมัครมาไหมเนี่ย
ไม่มาแล้วกลัว
ฮะ
ไม่มากลัว
พี่ยุ้ยอะเหรอ
แลกกัน
สามสอง
มาไหมพี่ยุ้ย
พี่ยุ้ยเอ่อพี่อ้นฝากว่าวันที่หนึ่งพฤศจิกาครับ จะสมัครทีมมาร่วมไหมฮะตอนนี้ พี่อ้นบอกว่ายังว่างอยู่อีกประมาณสามทีมนะครับว่างอยู่ประมาณสามทีม หกสิบอัพ
ห้าหก
หมดเวลานอกครับชมเกมกันต่อฮะ ระหว่างทีมทรัพย์บูรพาฝั่งผู้บรรยายจากพะเยากับทีมเสือดำจากเชียงใหม่
มีไปทาง ครับครับ ยังไม่ได้สแตมป์เหรียญสแตมป์เลย นานแล้วเนี่ย
แต้มตัวนี้ตามอยู่แปดต่อสิบสามครับทรัพย์บูรพาพี่แดงสรลำเสิร์ฟลูกนี้อ่าถ้าเข้าช่องขวาสวยงามครับ เป็นแต้มให้ทรัพย์บูรพา
ลาบเมืองพร้าวได้แต้ม
น่าจะมีช้อปปี้อ่ะ เก้าสิบสามบาท เหรียญสแตมป์ที่ สะพานเมื่อตอนมาปีก่อน ก็หลับ
แต้มอยู่ที่สิบสามต่อเก้า พี่เสือดำเสิร์ฟมาที่หน้าซ้ายยังได้อยู่ฮะ โอ้จังหวะนี้ติดบล็อกครับ
ตีหน้าอก ตื่นขึ้นมาแค่นั้นแหละ
ลาดฟ้าได้แต้ม
พ่อมันลงไปแล้วไง กลับลงไม่ได้พ่อตัดใจหักคอไปแล้ว เปลี่ยนแล้ว ก็เลยตามหา มีเหรียญมันซ้อน
ขึ้นแท่นเป็นที่เรียบร้อยนะฮะทีมเสือดำ เปิดนิ่งพี่หมาเมืองหลังชงนิ่งๆแตะเบาๆแต่ว่าติดบล็อกครับ
ลาดฟ้าได้แต้ม
สวัสดีพี่เก๋ สิบสี่ต่อสิบ เสิร์ฟลูกนี้เบาๆโอ้ลงกลางๆฮะน้ำหนักสวยงามครับปิดเซตแรกเป็นที่เรียบร้อยฮะทีมเสือดำใจเกินร้อยจากจังหวัดเชียงใหม่
ในสนามที่หนึ่ง
ใช่ไหม
มานะฮะมาชมเกมในเซตที่สองครับประเภทอาวุโสหกสิบอัพครับ ตอนนี้ทีมเสือดำใจเกินร้อยจากเชียงใหม่ก็อยู่ในฝั่งผู้บรรยายแล้วนะฮะ ส่วนทีม ทรัพย์บูรพา ก็อยู่ในฝั่งตรงข้ามเซตแรกนั่นเป็นของทีมเสือดำ ไปที่ช่องซ้าย เอาแล้วครับเปิดนิ่งชงนิ่งเขี่ยมาเบาๆพี่เสือดำเปิดลูกนี้ ล้นไปครับพี่แดงตอระดำเปิดแล้วก็ชงกันใหม่ทีหนึ่งฮะทรัพย์บูรพา
โลโล ในสนามที่สองนะครับทีม อาวุโสนะครับขวัญถุงนะครับกับ เสือสามหม่อนนะครับในสนามที่สองนะครับ
ไหนไม่ได้เจอพี่แดง เจอจากก้าเจอรุ่นไปแล้วเจอสุโขทัย
สิบสิบเอ็ด
ทีแรกมันบอกเจอกันนะ
เสิร์ฟลูกนี้มาพี่เสือดำเปิดพี่ม้าเมืองลังชงพี่นพลูกนี้เอาแล้วครับ สารล็อกแต้มให้ทีมเสือดำ
แล้วจะห้าม
หน้าขวาทำก็เป็นพี่นพเชียงใหม่นะฮะของทีมเสือดำใจเกินร้อย
แรกอ่ะ ตู ตูห้าเดียวอดีตทีมชาติ
ดูไอ้ตูนมันก็ตัวทีมชาติ ตัว
ตูทีม
โอ้โห
ทีมอะไร ทีมชาติที่ไหน
เชิญครับ
ขอชมครับ
สิบสอง
ห้ามไม่ห้าม
ลูกเชิญข้ามนะลูกข้ามซ้าย
ลาดฟ้าได้แต้ม
เอ้ผมควักมือเอาเลยปีหน้าเขียนใหม่นะ อายุไม่ถึงอดีตทีมชาติให้เป็นต้นตัว
เออ
เราบอก ออกเร็วเกินไงพอออกไปปั้ง
สิบสิบสาม
เฮ้ยอย่างนี้ว่าอายุไม่ถึงตายเออเฮ้ย
ฟ้าได้แต้ม
เดี๋ยวนี้ไม่เอาผมแล้วไม่ตาไม่เอาแล้ว เขาสมัครมาก่อนไปเลยเขาบอกอ่ะไปสมัครกันนะผมเรื่องเขาหาผมแล้ว
ทีมศรีสำโรงกับทีม สี่
ไปสนามไปเขาเชื่อ ก่อนเลยไม่เคยชวนผมเลยอ่ะ พี่ตาบอกพี่ไม่มา ไม่เลยหรอกเก็บ
เอาละครับลูกนี้พี่แดงเปิด
แต้มสิบห้าสิบ
แล้วซันลูกนี้โอ้น่าเสียดายครับไม่ข้ามนะฮะ เป็นแต้มของทีมเสือดำ ครับมาสตุ้ยสวัสดีครับเสือดำสู้ๆขอบคุณครับอ่านะฮะก็ได้กำลังแรงใจแรงเชียร์จากทางบ้านนะครับ คอมเมนต์มาให้ กำลังใจ
ในสนามที่สามนะครับ
ทีมพี่ๆน้องๆจากเชียงใหม่
รุ่นประชาชนทั่วไป
ชนะด้วยคะแนนสิบห้า
พบกันระหว่างแสงตักปีกับตะกร้อตอนปีนะครับ
ลูกนี้เสิร์ฟออกข้างครับ
นักกีฬา วอร์มข้างสนามได้เลยนะครับ
แต้มตอนนี้อยู่ที่ห้าต่อสอง สันลูกนี้โอ้พี่บางเมืองลังเกี่ยวได้แล้วชงลูกนี้ครับพี่นพเชียงใหม่ว่าไงจังหวะสันลูกนี้ติดบล็อกครับ แต้มอยู่ที่สามต่อห้ามาที่หน้าขวาพี่นพยังเปิดได้อยู่ครับพี่หมาเมืองลังชง สันโดนเกี่ยวได้แล้วยังไงครับทรัพย์บูรพาไหวไม่ไหวตีหัวลูกนี้ยังเกี่ยวได้อยู่ล้นไปโอ้โหแต่จังหวะนี้ ทรัพย์บูรพาฟาวตะข่ายนะครับ
หมดเวลาพักครับ ในเซตที่สองทีมสี
แต้มอยู่ที่หกต่อสาม
ที่พร้อมลงสนามครับ
ช่องขวายังได้อยู่ครับทรัพย์บูรพาพี่แดงสรลำโอ้โหพยายามจะแปรแก้ไขแต่ว่าไม่ข้าม พี่อ้นพี่อ้นบอกบอกบอกพี่แกขยับนิดนึง ขยับมุมนิดนึง
ลงมาได้
อ่าขอบคุณครับ ตีหัวจังหวะเดียวเรียบร้อยครับโอ้ไม่ทันกันแล้วฮะ
ทีสำโรงได้แต้ม หนึ่งเท่า
แต้มอยู่ที่เจ็ดต่อสี่ พี่เสือดำไปที่หน้าซ้าย ยังไงครับแก้ไขข้ามมาแต่ว่าออกนิดนึงครับ
สองหนึ่ง
ตอนนี้ทรัพย์บูรพาตามอยู่สี่ต่อแปด
ฟ้าได้แต้ม
พี่นพยังเปิดได้อยู่ครับพี่เสือดำไล่ชง สันลูกนี้เรียบร้อยครับ
หนึ่งสาม
เรียบร้อย เหมือนพี่คนนี้ผมก็ยังไม่ถึง
สี่ลงได้แต้ม สามสอง ครับฟ้าได้แต้ม
ครับพี่ยุ้ยคอมเมนต์มาว่างานอะไรครับ เป็นงานเซปัตตะกร้องานลางสาดของจังหวัดอุตรดิตถ์ครับพี่ยุ้ย
ในสนามที่สองนะครับ คู่ต่อไปจะเป็นรุ่นประชาชนทั่วไปพบกันระหว่าง
ก็
ตะกร้อตองเอพบกับส่งสายบีนะครับ
จัดการแข่งขันสองประเภทนะครับพี่ยุ้ยเป็นประเภท
ในสนามที่สองนะครับรุ่นประชาชนทั่วไปพบกัน
ประชาชนทั่วไปกับอาวุโส
ระหว่างตะกร้อตองเอกับส่งสายบีนะครับ
แข่งกันที่สนาม สนามกีฬาไม้หมอน
นักกีฬาเตรียมพร้อมไปเลยนะครับ
บริเวณสนามกีฬากลางของจังหวัดอุตรดิตถ์ครับ ชาคริตศรีนรางสวัสดีครับน้องเอ็ด
เก้าหกสี่
แต้มตอนนี้เสือดำขึ้นนำที่เก้าต่อหก ช่องขวาเรียบร้อยครับโอ้เสิร์ฟดีฮะ นี่แชมป์ แชมป์คนพิการแห่งประเทศไทยหลายสนามเลยนะครับสำหรับพี่เสือดำตำแหน่งแบ็ค กวาดเหรียญทองมาไม่รู้เท่าไหร่เลยนะฮะ
สี่เท่า
คุณกมลนินขาวพี่สุคนกันทวงศ์สวัสดีครับ พี่เสือดำเปิดแล้วพี่ม้าเมืองลังไล่ชงพี่นพว่าไงฮะสันลูกนี้เรียบร้อยครับ
ห้าสี่
อุ้ยเห็นเวทอย่างนี้อยากมาเตะวะ
เสียมาลูกเก้า ฟ้าได้แต้ม
คุณธนพัฒน์สวัสดีครับ พี่เสือดำเสิร์ฟเข้าช่องขวายังได้อยู่ครับทรัพย์บูรพาพี่แดงชงลูกนี้ สันเรียบร้อยเหมือนกันเอาละฮะ
สี่
ยังล็อกแต้มได้อยู่ครับทรัพย์บูรพา
รับฟ้าได้แต้ม เจ็ดสี่
แต้มตัวนี้ตามอยู่เจ็ดต่อสิบเอ็ด
ฟ้าได้แต้ม
เปิดนิ่งชงนิ่งครับพี่ม้าเมืองลังพี่นพสันลูกนี้ทัดบล็อกหน่อยๆล็อกแต้มให้ทีมเสือดำ
สี่
เอาละครับแมตช์นี้คือใครชนะได้เข้าสี่นะครับในรุ่นอาวุโส ใครชนะเข้าสี่ทีมสุดท้ายครับ
รับฟ้าได้แต้ม
อ้าวสวัสดีสวัสดีครับน้องมะน้องมะตอบแล้วเนาะ เอ่อพี่ล่า พี่ล่าถามว่าอ้นแข่งไปยังครับ ยังครับพี่อ้นยังไม่ได้แข่งเลยฮะก็
ลูกออก
ตอนนี้ พี่อ้นไม่รู้ว่าไปกินข้าวอะไรฮะท้องเสียครับลงเล่นไม่ได้แล้วครับก็ไม่น่าจะได้เล่นนะฮะ <laughs>
ในสนามที่หนึ่งนะครับคู่ต่อไปนะครับ
สวัสดีครับสวัสดี เซเวตเชียงดาว
รุ่นอาวุโส เอฟซีเลสเตอร์พบกับสบาผ้าไทยนะครับเตรียมตัวได้เลยนะครับ
พี่เสือดำสู้ๆดอยปุยชัดเจนขอบคุณครับขอบคุณครับพี่ประคอง เอ่อขวัญใจลูกหนามตกยังครับเดี๋ยวนะ นี่ขวัญใจลูกหนามตกยังนะ
สีชมพู
แบงค์แบงค์ขวัญใจลูกหนามตกไปยัง ไอ้เสื้อเหลืองบ้านตึกอะ
เจ็ด
ยังอยู่เนาะ
เก้า
ยังอยู่ครับยังอยู่ฮะยังอยู่ในรอบนี้อยู่นะครับ แล้วแล้วมันพิมพ์แล้วมันพิมพ์ถามว่าขวัญใจลูกหนามเราจะรู้ไหมหนึ่งสองสาม เอ บี
สิบเจ็ด
พี่อ้น พี่อ้นพี่ล่าบอกว่าให้กลับบ้านได้แล้วบอกกัน <laughs> โอ้ยแต่ละคนเนาะ กู
ดีๆทั้งนั้น
โอ้ยดูแล้วจะครบยากนะนั่นก็เนี่ย
แปด สิบ
สองทีมใช่ป่ะ ยังยังอยู่นะครับเพราะว่าเห็นน้องๆยังยังอยู่นะฮะขวัญใจลูกหนามในรอบในรอบสองยังอยู่ครับ
นี่ สีสโลว์แต้ม
ในช่วงนี้จะเป็นรอบของอาวุโสนะครับ เอ่อแปดเข้าสี่พอหมดอาวุโสตรงนี้ก็จะเป็นรุ่นประชาชนทั่วไปยาวเลยนะครับ อ่านะฮะแต้มสิบสี่ สิบเอ็ดขึ้นแท่นไปที่เรียบร้อยครับเสือดำใจเกินร้อยเสิร์ฟลูกนี้ไปเบาๆสั่นลูกนี้มาเอานะขึ้นเข่าแล้วชงคราวนี้พี่นพว่าไงครับแตะเบาๆ เกี่ยวได้หรือไม่ได้ยังไงข้ามไปโอ้สุดท้ายแล้วกลายเป็นแต้มของเสือดำ เอาละฮะ ผลการแข่งขันก็เป็นทีมเสือดำใจเกินร้อยครับ ก็เอาชนะทีมทรัพย์บูรพา ไปด้วยสกอร์สองต่อศูนย์เซตได้เข้ารอบสี่ทีมเป็นที่เรียบร้อย